กลางหน่อยค่ะกลางหน่อย ไม่ใช่เวลาตื่นตาตื่นใจ คืออะไรพี่โส ไอเทหน่อยดิ เออ ลูกพี่เขี่ยเข้ามาเร็ว
เหมือนเล่นนะพี่โส
อำเภอมาไหม
ของไม่ดีเลยท่านมา เยาวชนไม่เอาแบบอย่าง
ก็ไหนดูดิ
เราก็ลืมนะ แบบใหม่ผมไม่เคยเห็น นี่น่าจะเป็นดินโดได้นะ
มึงก็เอาตัวดีๆหน่อยไอ้เหี้ย
แมว มันน่ะแมวนางกวักมันน่ะ
หมายความว่า ท่าน ธนวัฒน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ติดภารกิจ ราชการเร่งด่วนที่กรุงเทพได้กรุณามอบหมายให้ผมรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับมาเป็นประธาน ในการทำลายบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ เท่าที่ดูตัวเลขมากถึง 15,242 ชิ้นนะครับเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในพันตำรวจเอกสุเทพไพบูลย์ผลนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจันท
เอาแค่ตัวอย่างพอครับท่าน
พอครับพอครับ
ตีปุ๊บควันออกเลย
จันทบุรีนะครับรวมไปถึงท่านนายอำเภอเมืองจันทบุรีมาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็มีในส่วนของ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาร่วมนะครับในการ เป็นสักขีพยานในการทำลายบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ของกลางที่ทำลายในวันนี้ก็เป็นการจับกุมได้ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็คดีเนี่ยได้ถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปแพร่ระบาดนะครับในส่วนของพี่น้อง เยาวชน ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา เป็นจำนวนมากก็ส่งผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เร่งดำเนินการในการที่จะ
พร้อม ครับนายครับให้กล่าวนะครับว่าการจัด ทำลายของกลางในครั้งนี้เกิดมาจากเรื่องอะไรยังไงครับเกิน
ก็คือ ของกลางบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยวันนี้ประมาณ 15,000 16,000 ชิ้นเนี่ยครับเกิดจากการบูรณาการร่วมกันของทาง ตำรวจศุลกากรและกรมน.แล้วก็หน่วยงานปกครองของอำเภอนะครับที่ร่วมกัน ดำเนินการจับกุมตามนโยบายของท่านผู้ว่านโยบายของท่านอธิบดีกรมศุลกากรที่ต้องการเร่งในการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าไม่ให้แพร่กระจายไปสู่เยาวชนนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะมากที่เยาวชน หันมาเสพบุหรี่ไฟฟ้ากันโดยที่ไม่รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มีโทษมีอันตรายยังไงนะครับก็คือบุหรี่ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยมีการที่ขายกันเนี่ยไม่มีใครรับรองมาตรฐานไม่มีมาตรฐานไม่มีใครรับรองว่าปลอดภัยหรือว่าไม่มีการ ยืนยันในความปลอดภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ที่จริงๆแล้วหลังๆเนี่ยถึงจะมีการเผยแพร่ออกมาว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายอย่างไรบ้างนะครับก็อยากจะ บอก พวกเราบอกพ่อแม่บอก ปู่ย่าตายายว่ายังไงช่วยกันดูบุตรหลานนิดนึงเพราะว่าการเสพบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นอันตรายกับการศึกษาการเรียนรู้ของเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติตลอดไปนะครับ
วันนี้มีการทำลายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
15,000 เกือบ 16,000 ชิ้นนะครับมูลค่าเกือบ 2-3 ล้านบาทนะครับ
ตอนนี้เรามีการทำงานทำลายอย่างต่อเนื่องไหมครับ
ก็คือ ที่จับมาทั้งหมด ทุกหน่วยงานที่จับมาเนี่ย รวมๆแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 40,000 ชิ้นนะครับ 40,000 ชิ้นก็คงถ้าเกิดคดีไหนจบแล้วก็คงมีการรวบรวมมาทำลาย อีกรอบหนึ่ง